สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังนนทิยาพารวย รวบคลิปสองสำนักเข้าด้วยกันนะครับคือคลิปของแม่บุญเลี้ยง กับอาจารย์คนล่าฝันนะครับ เพื่อขายมาแล้วในงวดวันที่1มีนาคม67นะครับ เพื่อนสิมาได้จังไดสองสำนักของอาจารย์นี่ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของแม่บุญเลี้ยงกับ อาจารย์คนล่าฝันนะคะ แม่บุญเลี้ยงเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้งวดนี้งวดแรกนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนี่เป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นคลิปสั้นนนทิยาก็เลยร่วมสองคลิปสองอาจารย์ในคลิปเดียวกันนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เพิ่นให้วิ่ง9กับ8บนล่างนะคะเลขออก7 9นะคะมันหาย96นะคะมันหายกลับน้ำนะคะ มันออก97นะคะงวดนี้อาจารย์คนล่าฝันจะให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์อาจารย์คนล่าฝันนะคะ แต่ว่าต้นคลิปเนี่ยจะเป็น แม่บุญเลี้ยงก่อนนะคะ แม่บุญเลี้ยงแล้วก็จะต่ออาจารย์คนล่าฝันในคลิปเดียวกันนะคะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าเลี้ยงหลานมันบ่ค่ะแม่
บ่หลานก็อัน แม่เขาก็เบิ่งนำอยู่จ้า
ค่ะ
เพราะว่าแม่เขาก็เพิ่งคลอดได้3-4 เดือนนี่แหละจ้ะ
แนวทางของแม่นี่เป็นเลขความฝันหรือเลขสูตรค่ะ
แม่ก็แบบว่าเป็นเลขสูตรเด้อเป็นเลขสูตรโบราณแม่ของแม่เฮ็ดบ่คือหมู่ดอกก็มันก็เข้าแบบว่าตารางนี่มันก็สิเป็นปักหลัก10หลักหยังตรงๆไปเลยสิเทละโตแม่ลูก
อ๋อ เขามาจังหวัดแล้วแม่
เพราะว่า
เขามาจังหวัดแล้ว
ปีที่ผ่านมากับเขาตลอดนะปีนี้กับเขาตลอดแล้วหันกับเขาเจ็ดเนาะงวดก่อนกับเขาสามจังซี่นะส่วนมากมันจะมาตัวเดียวนะ
อ๋
ถ้าคนมักวิ่งนี่มันก็สิ
อ
คนมักวิ่งหรือเอาไปจับไปใส่ตัวอื่นจังซี่มันก็สิถือเลยจังซี่แม่ลูก
อ๋อเลข
แม่ก็ได้ก็นั่งเบิ่งแม่ก็เอาบ่ค่อยได้ดอก แม่บ่ค่อยเล่นปานใดนะ
ค่ะ เลขวิ่งตัวเดียวมันบ่ค่ะ
จ้ะคือว่าบนก็มีบางจะไปจับเป็นครูไปเลยจังเก้าหางหันหาเก้าหันจะเป็น
อืม
บางหันก็ได้สามบางหันจะได้สามจังซี่นะมันจะได้
ค่ะ
มันเป็นเลขสามเนาะพอดีแม่ก็จะไป
ค่ะมันออก 03
จะนั่นแหละมันออก03มันจะเป็นเทละโตจังซี่แม่ลูกส่วนมาก
อ๋อ ให้บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งมันบ่ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จับคู่ให้นำบ่
อันแล้วก็แม่ก็สิเอาไปเสี่ยงคือกันเหรอว่าฝันดีเพราะว่าหันแม่ฝันว่าได้จับกบเนาะ
ค่ะ
มันก็ออกเจ็ดเก้าแม่
ค่ะ
ก็เอาไว้ เจ็ดตัวเดียวจังซี่นะ
อืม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 
บัดนี้มันก็เข้าเจ็ดเก้าจังซี่นะแม่ก็ได้อยู่30 บาทเขาจ่ายครึ่งเดียวเลย15 บาท
ค่ะมันก็ จับกบนี่มันตีได้สองประโยคคือ79กับ59อ้าวแล้วงวดนี้เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะแนวทางแม่
จ้า จ้า
อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
จ้า อันเลขข้างล่างเด้อคือว่าแม่สิแยกบนแยกล่างให้เด้อบางเทื่อมันก็แล่นขึ้นบนขึ้นล่างคือกันเนาะอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะลูกเนาะ
เอาบนก้อนแม่
อันถ้าว่าแม่ถนัดล่างเด้มันเข้าล่างตลอดเลยแหม
โอเค โอเคเฮ็ดลาง โอเค
จ้าล่างนี่ล่างนี่ศูนย์มองกล้องอยู่นี่ศูนย์ว่ากันจะเจ็ดมองกล้องอยู่จังซี่นะ
ล่างนี่วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์มันบ่แม่
จ้าวิ่งศูนย์เลยเราก็นี่แม่ก็สิไปเสี่ยงเบิ่งว่าแม่ฝันว่าอีหยังสิแม่ก็สิไปจับมาใส่ให้อีกตัวหนึงเด้อโค้งสุดท้าย
ให้ศูนย์ตัวเดียวข้างล่างแมันบ่ค่ะ
จ้า
<laughs> ข้างบนไห้บ่นี่งวดนี่ไห้บนบ่นี่ชิปนี่
ข้างบนแม่ให้เก้ากับศูนย์อีกคือกัน
อ๋อ
จ้าเพราะว่ามันสิเป็นสองตัวเด้อเก้ากับศูนย์
ข้างบน เข้ากับศูนย์
จ้าเพราะว่าแม่ที่อันจับเลขที่ว่าออกสามตัวที่ว่าหมุนสี่ครั้งมันใส่กันมันจะเข้ามาตลอดเลย
ข้างบนให้เก้ากับศูนย์แม่เน้นตัวใดคะแม่
แล้วก็ไปใส่กัน แม่เน้นศูนย์คือกัน
เน้นศูนย์คือกัน
จ้าข้างล่างนี่ศูนย์ตรงๆเลยหน่วยนี่ เออแม่เห็นเขามาแล้ว
ศูนย์นี่อยู่หลักใดแม่ แม่คิดว่า
จะมั่นใจเลยมั่นใจทางเลยศูนย์
มันใจล่างศูนย์นี่ศูนย์อยู่หลักใดค่ะแม่
จ้า จ้า
ศูนย์อยู่หลักใดคิดว่าข้างล่างเนี่ย
ศูนย์นี่อยู่หลักสิบเด้อแต่ตะกี้มันสิเป็นจะศูนย์นี่สิอยู่หลักสิบว่าหันจะเจ็ดเนี่ยก็อยู่หลักสิบจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
จ้า
คุณหลักใดแม่
ศูนย์นี่มันหันมันออก03มันบ่ละอันนี้มันแม่สิให้90จังซี่นะ90จังซี่นะ
ค่ะโอเคโอเคมันเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวนนทิยาจะทวนนะคะเด้อ
จ้า จ้า
แนวทางของแม่บุญเลี้ยงให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้งวดวันที่1 มีนา 2567ข้างล่างให้วิ่งศูนย์ศูนย์ตัวเดียวศูนย์หลักสิบ
จ้า
มั่นใจล่างหลายก็บนสำหรับข้างบนนี่ให้วิ่ง9กับ0เน้นที่0ให้มาหางเดียวคือ90ตรงกันบ่ค่ะแม่
จ้า ใจ จ้า จ้าตรงกัน
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของแม่บุญเลี้ยงนะคะ
จ้าขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆได้แก่เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่ FC ก็ได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญเลี้ยงนะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับ FC ผู้ใดมีทุนก็สามารถรูดได้นะคะรูดศูนย์ล่างนะคะศูนย์ตั้งแต่01ตั้งแต่00จันฮอด09นะคะบ่ต้องกลับนะคะข้างบนเพิ่นก็ให้9กับ0เน้นที่เลข0จับคู่ให้หางเดียวคือ90นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะเดี๋ยวนนทิยาก็จะ ให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เป็น อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บอกครับเพิ่งพักเที่ยงครับ
เป็นยังไงคะโชคดีบ่หมู่บ้านนี่โชคดีบ่
โชคดี นิดน้อยละครับ
อ๋อโชคดีนิดหน่อยค่ะ ดีใจน้ำเด้อค่ะอาจารย์ วันนี้แนวทางของอาจารย์ตามที่ส่งมาในไลน์นี่มันปะค่ะ
ครับไปพ่อได้ใช่เลยครับ
ฮะ
ครับแม่นครับ
ตามส่งมาอยู่ในไลน์มันปะค่ะ
แม่นครับแม่น
อนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงพักเที่ยงกับบ่อยากรบกวนใช้เวลานาน งวดวันที่1มีนา2567พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
เอ้ยวันที่16วันที่16มีนา <laughs> ว่าผิดค่ะ
ครับ เด่นบน หากับตีครับ
เด่น 5
ตีครับ
เด่น5กับ4
ครับเด่นไปที่หาครับ
เน้นไปที่เลข5ค่ะ
ครับ จับคู่กับเป็น56ครับ
56ค่ะ
57
57ค่ะ
46ครับ
46ค่ะ
47ครับ
47ค่ะ มี 5 5 56 57 46 47เน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
ครับมีสี่ชุดนี่แหละครับ นี่57ครับ
เน้น57แล้วเลข3ตัวเลยค่ะ
สามตัวเป็น957ครับ
957ค่ะ
กับ057ครับ
057กับ957เน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
สามตัวนี้เน้นทั้งสองชุดเลยครับ
อ๋อให้น้ำหนักเท่ากัน
ครับ
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่ 16 มีนา 2567ให้เลขวิ่งเลขแลน วิ่งหากับซีสามารถวิ่งได้บนล่าง แต่ว่าเน้นเลขหาเน้นบน จับคู่ให้56 57 46 47เน้นที่57เลข3ตัวก็ให้มา957 057ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลข ของแม่บุญเลี้ยงกับอาจารย์คนลาฝันนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร่วมคลิปสองสำนัก แม่บุญเลี้ยงกับอาจารย์คนลาฝัน ให้มาแล้วงวดวันที่16มีนาคม67นะครับ สำหรับของแม่บุญเลี้ยงนี่ก็ เลขล่างเพิ่นก็วิ่ง0 0ตัวเดียวนะครับ อายุหลัก10นะครับ สำหรับเลขบนเนี่ยเพิ่นก็ให้เพียง9กับ0นะครับ จับคู่สองตัวก็มี90นะครับ มีเท่านี้นะครับของแม่บุญเลี้ยงนะครับ เพิ่นก็มั่นใจเลขล่างนะครับ0อยู่หลัก10นะครับ สำหรับเลขของอาจารย์คนละฝันกับเพิ่นก็เด่นบน5กับ4นะครับ เนี่ยในที่เลข5นะครับ แล้วก็ จับคู่56 57 46 47นะครับ เพิ่นก็เน้นใน57นะครับ สำหรับเลข3ตัวก็957กับ057น้ำหนักเท่ากันนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ